เอ๊ะ ว้าวว้าว พาทุกคนหนีออกไปก่อน โอเค แล้วนายล่ะ เชื่อฉันเถอะนะ เธอออกไปก่อน ไว้เจอกันตอนจบนะ โผล่หัวมาแล้วเหรอ เฮ้อ นี่ เนี่ยยะ เฮ้ยเอ้ย เออ อยู่นิ่งๆได้บ้างไหมเนี่ยฮะ เออเออ Oh my god ฮะวะ อะไรน่ะ อ้อ คงเจ็บมากดูเลยนะ จมูกเธอน่ะ เธอน่าจะรู้ไว้นะ เนี่ย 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 เหมียว ยะเอ้ยเอ้ยยะ ฮึ ยะหน่อยแน่ฮึฮึ ยะ ฮึเหมียว ยะ ยะเอ้ย ยะยะดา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  เนี่ยอ่ะ ทุกคนหนีออกไปแล้ว ยะเออ โรงแรมนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าว่า มันพังลง อ้ออ้อ แบ็กแมน แคทวูแมนแหละ ทำให้ฉันรู้สึกอยากจะอ้วกออกจากปากยังไงไม่รู้ แบ็กแมน ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงไหน นั่นก็ ไม่เป็นไรกันนะ ฮะ เฮ้ <laughs> อืม โอ้ <laughs> โอ้ดูสิ ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันนั้น ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะแบ็กซี่ ฉันแค่ซุ่มซ่ามไปเองนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอื้อ เอื้อ <laughs> แบ็กซี่นายทำอะไรนะนายก็รู้นี่ว่าฉันเป็นคนยังไง ว่าฉันนั้นไม่มีความสนุกมากมาย เอื้อ เอื้อเอื้อ เอื้อ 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 เออ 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 พอแล้วล่ะ นายน่าจะสะใจมากเลยนะแบ็กซี่ สองรอบอีกไหม เออ เออ แบ็กซี่ ถ้านายฆ่าฉันก็เท่ากับนายเป็นฆาตกร และนมลาติตานมันจะไม่มีอีกต่อไป <laughs> เพราะว่าโจ๊กเกอร์คนนี้ แบ็กแมนหยุดได้แล้ว แบ็กแมนหยุด แบ็กแมนหยุดได้แล้ว แบ็กแมนไม่งั้นฉันยิงนะหยุดอยู่นี่ หยุดอยู่นี้แบ็คพอ แบ็กแมนขอร้อง ขอบคุณที่เข้ามาช่วยแล้วกันนะ แต่ก็นะ มันจบลงแล้วล่ะ เออ แกทำอะไรของแก <laughs> ก็แค่ทำสิ่งที่โจ๊กเกอร์สั่งทำ อู้2 ปีเลยเหรอ <laughs>